แปลกกันครับ แขกมาก็ช็อตกันแบบนี้ทุกคนแล้วครับ
เฮ้ยพี่จอร์จคนนี้ โอ้ เร็ว
เร็วๆเวลามีน้อย
ใจเย็นๆ
ขอเล่นด้วยครับ นี่เลย มองอะไรเราอยากได้หรือเปล่า
นี่หรือวิธีที่มึงคิดอ่ะ
โอ้พี่งดเถียงผมว่าแทงดีกว่าเงินทั้งนั้นพี่
เอ้า
นี่ทั้งอู่กูเหลือ10,000 กว่าเองนะเนี่ย
เอามานะเดี๋ยวทำให้เป็นแสนให้ดู
แทงได้เลยอย่ามัวระลึกชาติพี่
โกงมันเนี่ยนะตายเงี้ย
โหเมื่อก่อนเคยโกงแต่เดี๋ยวนี้ผมเลิก เพราะโกงแล้วเป็นไง ผมโดนตัดนิ้วพี่
โอ้โหเป็นไงค่อยชั่วหน่อยเห็นไหมล่ะ นี่ ต่ำ
เปิดเลยพี่
เป็นยังไงเป็นยังไง
ตานี้ตาสุดท้ายแล้วกันดวงผมสู้พี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ได้เลยน้อง ล้มเขามากเลยเต็งต่ำ
ต่ำหมดนี่เลยเหรอ
หมดเลย เฮ้ย
ไม่ใช่ปัญหาพี่
เอาเปิด
6 5 6
เอาพ่อมึงไม่โดน
ตัวสูงอะ สูงอย่างกับเปรต ติบไป